ใครไม่มีกำลังใจไปค่ะ เราไปเริ่มด้วยกัน มันคือข้อดีจากการที่เราอะ balance ตัวเองมาตั้งแต่แรก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA วันนี้กลับมาพบกับคลิปชาตินี้จะผอมไหมนะ ซีรีส์ลดน้ำหนักจากใจคนที่อ้วนมานาน สอง ปีค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นการอัปเดตหุ่นในระยะ สาม เดือนนั่นเองว่าลดหุ่นมา สาม เดือนแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ซึ่งบอกเลยนะคะว่าระยะเดือนที่ สาม นี้มันแทบจะไม่มีอะไรขยับเท่าไหร่ แต่มันก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวเมย์เหมือนกัน แต่จะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปอัปเดตหุ่นพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูซีรีส์นี้นะคะ เมย์อยากฝากทุกคนไปดูตั้งแต่คลิปแรกเลย เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ในปุ่ม i แล้วก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้วยค่ะ เพราะคลิปแรกคือคลิปที่เมย์รู้สึกว่าสำคัญมากที่สุด อยากให้ทุกคนไปเริ่มต้นจากตรงนั้น เพราะเราจะเริ่มต้นจากการที่ปรับ mindset ของเรารู้จักตัวเองมากขึ้น และเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรและไม่ควรยังไงบ้างกับการลดน้ำหนักในครั้งนี้ เพื่อให้มันสำเร็จแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นั่นเองค่ะ ใครหมดกำลังใจรู้สึกว่าโหลองมาหลายอย่างจริงๆ แล้วมันทำไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาค่อยๆลด ค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะ เมย์จะพยายามอัปเดตคลิปให้ได้บ่อยมากที่สุด แต่เนื่องจากเดือนที่ผ่านมาเมย์ไม่อยู่กับที่เลย วันนี้ก็เหมือนกันเมย์เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดตอนนี้เมย์อยู่กรุงเทพก็คือต้องรีบทำนะคะ คลิปมาอัปเดตทุกคนแล้วก็รีบตัดต่อ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาอัปเดตหุ่นไปด้วยกัน รู้ว่ามีหลายคนกำลังรอคอยคลิปนี้อยู่ขออภัยที่มาช้าจริงๆค่ะ เดี๋ยวเมย์อัปเดตหุ่นให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าณปัจจุบันของเมย์เนี่ยหุ่นเป็นยังไงบ้าง สัดส่วนของเมย์ณตอนนี้ค่ะ เดือนที่สามในการลดน้ำหนักสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบห้า ยี่สิบแปด สี่สิบเอ็ด และน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งอยู่แต่ละวันเลยค่ะ ซึ่งน้ำหนักอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้ไม่ค่อย stable เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่า เอ้ย เราเริ่มต้นมาจากเท่าไหร่ล่ะ เมย์เริ่มต้นจากการน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม สัดส่วนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบสาม สี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งถือว่าเดือนที่สามเกินเป้าหมายของเมย์ไปไกลมากๆ ตอนนี้สัดส่วนและน้ำหนักค่อนข้างลดไปเยอะเกินกว่าที่เมย์คาดการไว้มากๆเลย ซึ่งตอนนี้มันจบเป้าหมายระยะแรกไปแล้วนะคะ แล้วมันกำลังจะเข้าสู่เป้าหมายระยะกลางค่ะ เราจะค่อยพูดถึงเรื่องของเป้าหมายระยะกลางในคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราโฟกัสแค่ระยะแรกแล้วกัน ว่าเดือนที่สามเมย์ทำอะไรยังไงบ้าง อย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ทำซีรีส์นี้มาหลายคลิปมากๆแล้ว ทุกคนก็จะรู้แล้วแหละว่าเมย์ใช้วิธีการลดแบบ balance ค่ะ คือเมย์เข้าใจตัวเองก่อนว่าลักษณะนิสัยความชอบและร่างกายตัวเองตอบสนองอะไรยังไงได้บ้าง เมย์ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองพยายามลดได้ใน เวย์ ไหน เพื่อไม่ให้มันล้มเลิกไปก่อนที่จะถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ใช่ไหมคะ พอเมย์ balance ปุ๊บเนี่ยเมย์ก็จะไม่ได้เคร่งเรื่องการกินสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้มันลดแบบชุบฉับชุบฉับเนี่ยเรื่องการกินคือเรื่องสำคัญ ถ้าคุมได้ลดได้งดได้ มันจะลงไวมากจริงๆค่ะ เดือนที่สามเนี้ย เมย์ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ขอสารภาพ ครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายที่ออกกำลังกายคือตอนไปโยคะกับแบรนด์ Bobbi Brown ค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นการแบบ booking ไปเอง แต่ว่าทางแบรนด์เชิญไปออกกำลังกายก็เลย เฮ้ย ไหนๆก็ไม่เคยโยคะไปลองสักครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากเห็นสภาพโยคะครั้งแรกของเมย์บอกนะคะ โยคะไหนใครบอกว่าเบา ขอบอกเลยว่าไม่คือเหงื่อแตกพลั่กจริงๆ ใช้พลังร่างกายแบบเยอะมากๆ แล้วก็สมาธิสุดๆไปเลย ซึ่งเมย์รู้สึกว่าเออมันก็สนุกเหมือนกันนะกับการที่ไปเข้าคลาสนะคะเลยรู้สึกได้ว่าถ้าเมย์สนใจอยากจะโยคะก็อาจจะต้องไปแบบ take class แบบนี้แหละทำเองมันก็ทำได้นะ แต่ feeling มันต่างกันจริงๆค่ะ เพราะว่าพอไปโยคะที่สถานที่ที่เขาเป็นสำหรับโยคะอ่ะเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีหลายๆคนบรรยากาศหลายๆอย่างสมาธิสมาธิต่างๆ มันทำให้เราแบบเข้าสู่ขบวนการโยคะได้ดีจริงๆค่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการกินบอกเลยนะคะว่าแตกค่ะ แตกแตนมากๆ กินน้ำหวานเยอะมากอย่างที่เมย์บอกว่าเดือนที่สามมาเมย์แทบจะไม่ได้อยู่กับที่เลย คือเมย์อยู่กรุงเทพซะส่วนใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มต้นอะเมย์อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ก็จะทำกับข้าวกินเอง หรือไม่ก็ต้องขับรถออกไปไกลมากกว่าจะหาการกินได้หนึ่งครั้ง แต่ว่าณปัจจุบันพอเรามาอยู่กรุงเทพมากขึ้น <laughs> กดแก๊ปเดินลงไปเอาจบ เพราะฉะนั้นกินฉ่ำมาก ก่อนหน้านี้ปกติเมย์ลดน้ำหนักใช่ไหมคะ เมย์ก็จะกินเวย์โปรตีนก่อนตอนเช้า หรือไม่ถ้าเกิดไม่ได้กินเวย์โปรตีนเมย์ก็จะไปกินกาแฟดำใช่ไหมพวก drip อะไรเงี้ย เพราะว่าเมย์มีร้านประจำมีร้านที่แบบเมล็ดถูกใจเราคน drip drip ได้ดี ไม่ ferment ไม่ขมทุกอย่างมันดี รสชาติมันอร่อย มันเลยทำให้เรา enjoy แล้วบางทีมันก็ทำให้เราไม่ค่อยหิวอะแต่พอเมย์กลับมาอยู่กรุงเทพบ่อยมากขึ้น เมย์ไม่ได้เอาเวย์โปรตีนมาค่ะ ฉะนั้นเวย์โปรตีนบางทีก็ไม่ได้ซื้อจากเซเว่นมา บางทีลองยี่ห้อใหม่ๆก็ไม่ถูกจริตเท่าไหร่ ก็เลยแทบจะไม่ได้กินเวย์โปรตีนเลยในเดือนที่สาม ต่อมาก็คือกาแฟ ร้านกาแฟที่ drip อร่อยก็คงมีนะคะ แต่แค่เมย์ไม่เจอ แล้ว peak ที่สุดก็คือไปเจอ drip แย่มากๆ จนมันกินไม่ได้ มันขมจนมันไม่ใช่ขมดีอะทุกคน มันเป็นขมเขียวอะเออ มันเป็นความเขียวของเมล็ดที่มันเป็นส่วนที่ไม่ดีที่ไม่ควรจะออกมา มันเจอแบบนั้นก็เลยทำให้เมย์อ่ะไม่ค่อยได้กินแล้ว ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเมย์กินข้าวไปเลย แล้วก็กินน้ำหวานเลยค่ะ เพราะบ้านเมย์อยู่ใกล้เจี้ยนชา น้ำผลไม้ปั่นที่เมย์ชอบกินมาก เมย์กินทุกวันวันละแก้วแล้วก็ไม่หยุดด้วย รวมถึงกินข้าวเหนียวเยอะมาก กินขนมถุงเยอะมากในเดือนที่สาม แต่รู้ป่ะ สิ่งที่มันเป็นข้อดีเลยคือก่อนหน้านี้เรา balance มาตลอดค่ะ ในช่วงสองเดือนแรกอะเราไม่เคยงดสิ่งพวกนี้ แต่แค่เรากินน้อยกว่านี้เยอะมาก พอเดือนที่สามเรากินเยอะมาก หุ่นมันเลยไม่ได้เปลี่ยนมากกว่าเดิมเท่าไหร่ น้ำหนักมันเลยไม่ได้มีการแบบพุ่งปรี๊ด เนื่องจากเราก็เคยกินสิ่งพวกนี้มาตลอดอยู่แล้ว แค่ตอนนี้เรากินเยอะมากขึ้น มันก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีที่เรารู้จัก balance ตั้งแต่แรก ไม่ไปงด ไม่ไปแบบตัดฉับสุดท้ายตอนนี้ค่ะ เดือนที่สาม ใช่หุ่นสัดส่วนมันไม่ได้ดีขึ้นเลย มันไม่กระชับเท่าเดิมเนื่องจากเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็กินแย่มาก กินแต่น้ำหวานด้วยซ้ำแต่มันไม่กลับไปสู่จุดที่แย่ค่ะ คือน้ำหนักเมย์ไม่เด้งกลับไป หกสิบห้า หกสิบหก เลย สัดส่วนเอววัดยังไงให้มากที่สุด maximum ก็ยัง ยี่สิบเก้า สะโพกก็ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด ค่ะ บางทีลงมาเหลือ สี่สิบจุดห้า ด้วยซ้ำ มันคือข้อดีจากการที่เราอะ balance ตัวเองมาตั้งแต่แรก เพราะเรารู้จักตัวเองดีมากพอว่ามันจะต้องมีวันนี้ มันจะต้องมีวันที่แต่เนี่ยแหละค่ะ คือข้อดี แล้วก็เป็นสิ่งที่เมย์พยายามบอกทุกคนจริงๆ เมย์พูดเยอะพูดมาก แต่เมย์ขอบคุณจริงๆนะ ที่มีหลายๆคนแบบชอบที่เมย์นั่งคุยกับทุกคนแบบนี้ เพราะว่าเราเหมือนเราได้ interact กันอะเราเหมือนเราได้โต้ตอบอะเมย์อ่านคอมเมนต์ทุกเมนต์จริงๆนะคะ แต่บางทีไม่ได้พิมพ์ตอบ เพราะว่าตั้งใจจะมาแบบคุยต่อแบบนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครอยากคอมเมนต์คุยอะไรคอมเมนต์เลย แค่คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนึกถึงใจเขาใจเรานิดนึง เพราะว่าเวลาทำคลิปหนึ่งครั้งบางทีเอาพูดตรงๆว่ามันก็ put energy ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่าเมย์อยากจะบอกทุกคนว่ามันทำได้ แล้วรอบข้างเมย์อ่ะหลายคนมากๆ ตอนนี้ก็คือ feedback มาว่าเฮ้ยดูเมย์ทำซีรีส์ลดน้ำหนักอัปเดตหุ่นต่างๆ จนอยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนักแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยเมย์ยังทำได้เมย์งานเยอะมากเมย์เดินทางเยอะมาก แต่เมย์ยังเจียดเวลาที่จะมาออกกำลังกายดูแลตัวเองต่างๆ ได้ รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเมย์ดีใจมากเลยจริงๆนะ ขอบคุณจริงๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจเมย์เหมือนกันในการไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวระยะกลางนี้นะคะ เป้าหมายจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือเมย์วางแผนอะไรไว้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปถัดๆไป ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามซีรีส์นี้กันด้วย ใครยังไม่เคยดูตั้งแต่คลิปแรกไปย้อนดูกันได้ อันเนี้ยเมย์กำลังคิดอยู่ว่าเมย์ควรจะต้องซื้อไมค์พอดแคสต์ไหมเพราะว่าเราทำคลิปประหนึ่งเหมือนเป็นพอดแคสต์เลยเวลาพูดหนึ่งที ใครอยากให้ทำคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เปิดคลิปแบบเพลินๆ ฟังกันแบบเพลินๆ อาบน้ำก็ฟังได้ ใครไม่มีกำลังใจไปค่ะ เราไปเริ่มด้วยกัน เมย์เชื่อว่ามีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ต้องการกำลังใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทุกคนเช่นเดียวกันในการเริ่มต้นลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่จะเดียวดาย ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ เพราะมีอีกหลายคนเหมือนกันล้มเลิกแล้วลุกขึ้นใหม่แบบเมย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ